ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
บรรยากาศกลางเมืองยะลาช่วงฤดูกาลเข้าพรรษา ชาวบ้านและญาติโยมจำนวนไม่น้อย ได้ออกมาทำบุญตักบาตรในตอนเช้าตรู่ ขณะที่พระสงฆ์ยังคงทำหน้าที่ตามวัตรปฏิบัติ โดยมีชุดรักษาความปลอดภัย ทั้งในและนอกเครื่องแบบเดินร่วมทางไปห่างๆ ตลอดแนวถนนเป็นจุดๆ กำลังของอาสาสมัครจะประจำในเขตเทศบาลนครยะลา ขณะที่กำลังของหน่วยเฉพาะกิจแต่ละพื้นที่จะดูแลบริเวณรอบนอก พุทธศาสนิกชนหลายคนบอกว่าแม้สถานการณ์จะทำให้หวาดกลัวบ้าง แต่ก็ถือเป็นกิจวัตรประจำวันที่ชาวพุทธจะละเลยมิได้ โดยเฉพาะการใส่บาตรทำบุญที่ยังคงต้องดำเนินต่อไป ถือเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนา แม้ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ และรู้สึกอุ่นใจ ต่อการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
มันก็ดีส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็กลัวเหมือนกัน <laughs> กลัวเวลากำลังกำลังใส่บาตรเดี๋ยวมันรั่วมาก็โดนพวกเราก็กลัวเหมือนกันนะแต่ก็มันก็ดีส่วนหนึ่งว่ามีทหารมาคุ้มครองพระนะก็ดีในความปลอดภัยแต่เราก็ต้องคอยดูอยู่ด้วย กลัวเหมือนกันแหละ
คือว่าได้อุ่นใจนะ ถึงป้าคนที่ใส่บาตรก็คือว่าดีก็ได้อุ่นใจหน่อยนึงค่ะถึงแม้เราจะกลัวแต่เราก็ถือว่ามีกำลังใจขึ้น
การส่งเสริมพระพุทธศาสนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ได้จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความอบอุ่นใจแก่ชาวพุทธ และเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ขณะเดียวกันเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญที่วัดด้วย
ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายได้เคารพนะคะ ได้คุ้มครองขอให้ท่านพ้นจากอันตรายภัยพิบัติต่างๆนะคะ ขอให้แคล้วคลาดและปลอดภัยค่ะ มีความสุขกายสุขใจ มีสุขปรนามัย ยิ่งยืนนานค่ะ
วัตรปฏิบัติของภิกษุสามเณรในจังหวัดชายแดนภาคใต้จะยังคงดำเนินต่อไปได้ในเวลานี้ ก็ด้วยแรงศรัทธาของเหล่าสาธุชนที่เป็นแรงกระตุ้นสำคัญอย่างยิ่ง ถือเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยทำนุบำรุงส่งเสริมให้พระพุทธศาสนายั่งยืนสืบไปตราบนานเท่านาน ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน